ผลดกเหลือเชื่อ ไม่คิดเลยว่าจะติดดอกออกผลง่ายขนาดนี้ สูตรนี้ใช้ได้เลยไม่ต้องหมัก พริกมะเขือเทศ ผลดกดอกไม่ร่วง นำรดต้นมะลิ มะลิก็เริ่มติดดอกเยอะกว่าเดิมแล้ว ฉีดพ่นเพียงสัปดาห์ละครั้ง เพลี้ยมดแมลงไม่กล้าเข้าใกล้ ตามมาดูกันเลยค่ะว่าแม่อ้อยมีเคล็ดลับอย่างไร สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร พบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมาแชร์เคล็ดลับในการเร่งดอกเร่งผล พริกและมะเขือเทศ จากที่คิดว่าจะไม่ติดดอกออกผล ดอกผลก็เริ่มดกเกินคาด ก่อนอื่นเราต้องตัดแต่งกิ่งและใบของมะเขือเทศออก เพราะเริ่มมีใบเยอะกว่าดอกผลแล้ว ตัดใบออกโดยเฉพาะใบที่อยู่ด้านล่างสุด ใบใหญ่ๆและใบแก่ ใบไหนที่เสียหรือมีจุด ก็ตัดออกให้หมด เพื่อป้องกันไม่ให้ลุกลามไปทั่วทั้งต้น การตัดใบออกเพื่อให้สารอาหารส่งไปยังดอกและผล ใบก็จะได้ไม่ต้องมาคอยแย่งอาหารกัน หลังจากตัดแต่งใบเสร็จแล้ว เราก็จะมาบำรุงและเร่งดอกเร่งผลด้วย น้ำยาล้างจาน ผงชูรส มะนาว และเครื่องดื่มชูกำลัง เตรียมน้ำเปล่ามาหนึ่งแก้ว ใส่ผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชา เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝา น้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนชา สุดท้ายตามด้วยมะนาวหนึ่งลูก มะนาวแม่อ้อยน้ำเยอะมากๆ ใช้แค่ลูกเดียวก็พอ ถ้ามะนาวน้ำน้อยอาจใช้สักสองลูก เสร็จแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน เตรียมน้ำใส่กระบอกฉีดมาสองลิตร เราจะเทส่วนผสมที่เตรียมไว้ลงไป แต่ต้องกรองเอาเศษออกก่อน เพื่อป้องกันการอุดตันของกระบอกฉีด เพียงแค่นี้ก็นำไปฉีดพ่นได้เลย ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งต้น มะนาวมีกรดซิตริกและกรดมาริก จะช่วยเพิ่มการเปิดตาดอก ทำให้พืชติดดอกออกผลได้ดี นอกจากนี้ยังมีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางชนิดได้อีกด้วย น้ำยาล้างจานนอกจากจะใช้เป็นสารจับใบแล้ว ยังช่วยกำจัดเพลี้ยมดแมลง ซึ่งมีประสิทธิภาพและความเข้มข้นสูง อย่างที่ทราบกันว่าผงชูรส หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมต เมื่อละลายน้ำจะอยู่ในรูปของกรดอะมิโน พืชสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ จะช่วยกระตุ้นการติดดอกออกผล ทำให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น เครื่องดื่มชูกำลัง มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลัก เรียกว่าน้ำตาลซูโครส จะช่วยบำรุงใบ บำรุงต้นให้โตไว และมีวิตามิน บี เป็นตัวเสริม จะช่วยบำรุงรากให้แข็งแรง ทำให้พืชดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้ดี ฉีดพ่นสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง จะช่วยให้พืชของเราติดดอกออกผลดี ช่วยเพิ่มการเปิดตาดอก นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันไม่ให้เพลี้ยมดแมลงมารบกวน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่อ้อยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาวเกษตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ